ยาริสคอสนะครับคันนี้ฮะรุ่นรองท็อปนะครับก็คือรุ่นพรีเมียมนั่นเองนะฮะกับสีขาวมุกหลังคาดำนะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มอีก 12,000 บาทค่าสีนะฮะราคาเริ่มต้นถ้าไม่มีสีขาวมุกหลังคาดำนี้นะครับก็อยู่ที่ 849,000 บาทนะครับออปชั่นต้องบอกนะครับว่ามาครบครบเต็มๆเลยนะฮะทั้งมาคอ17นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED พร้อมมือทำ Running Light นะครับเซ็นเซอร์รอบคันเลยหน้าหลังนะฮะก็มาถึงหน้าระบบ Toyota Safety Sense เบาะหนังภายในเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ Push Start Smart Key หน้าจอก็และ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะฮะตัวนี้เป็นสี two-tone นะครับ น่าดูสปอร์ต crossover มากเลยนะฮะ กับเครื่องยนต์ 1.5 ไฮบริดนะครับผม อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ นี่ฮะ สวยมากๆเลยนะครับ สัญลักษณ์ Yaris Cross นะครับ ด้านหลังนะฮะ ไฟท้ายก็เป็น Light Guiding นะครับผม ใครสนใจนะฮะ ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษมากๆเลยนะครับ สอบถามเลยครับ สวัสดีครับ